สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจรับพัสดุของทางราชการ ซึ่งสำนักงานศาลปกครองสำนักส่งเสริมงานคดีปกครอง เขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่กรรมการตรวจรับพัสดุของทางราชการว่ามีหน้าที่อย่างไรนะครับ มีระเบียบกฎหมายใดเข้ามาเกี่ยวข้อง รวมถึงกรณีความรับผิดชอบที่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยจะต้องรับผิดชอบนะครับ เรามาดูในเรื่องของ การตรวจรับพัสดุของทางราชการนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจรับ ไม่ว่าจะเป็น 1นะครับการตรวจรับพัสดุในงานซื้อหรืองานจ้าง 2. การตรวจรับงานจ้างก่อสร้าง 3. การตรวจรับงานจ้างที่ปรึกษา และ 4. การตรวจรับงานจ้างออกแบบหรือควบคุมงานก่อสร้าง จะต้องไม่เป็นผู้มีส่วนได้เสียกับคู่สัญญาหรือผู้รับจ้างนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ โดยก่อนการตรวจรับจะต้องศึกษารายละเอียด ระเบียบที่เกี่ยวข้อง ข้อกำหนดในสัญญา รวมทั้งปฏิบัติหน้าที่อย่างถูกต้องครบถ้วน หากละเลยต่อหน้าที่จนเป็นเหตุให้หน่วยงานของรัฐได้รับความเสียหาย ก็ถือว่าเป็นการกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ ในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งหากได้กระทำโดยจงใจหรือว่าประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ก็จะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในความเสียหายที่เกิดขึ้นตามสัดส่วนแห่งความรับผิดของตนเองนะครับ นี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของการตรวจรับพัสดุนะครับ ที่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุถ้าท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุจะต้องรับผิดชอบนะครับ ทีนี้ในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ในพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พุทธศักราช 2539 มาตรา 10 วรรค 2 กำหนดว่า ในกรณีที่เจ้าหน้าที่เป็นผู้กระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ หรือมิใช่การกระทำในการปฏิบัติหน้าที่ก็ตาม สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนจากเจ้าหน้าที่ ให้มีกำหนดอายุความ 2 ปี นับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐที่เสียหาย รู้ถึงการละเมิด และรู้ตัวเจ้าหน้าที่ผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน และกรณีที่หน่วยงานของรัฐเห็นว่าเจ้าหน้าที่ผู้นั้นไม่ต้องรับผิด แต่กระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วเห็นว่าต้องรับผิด ให้สิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนั้นมีกำหนดอายุความ 1 ปีนะครับ อายุความ 1 ปี นับแต่วันที่หน่วยงานของรัฐมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลังนะครับ ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 448 วรรค 1 กำหนดว่า สิทธิเรียกร้องค่าเสียหายอันเกิดแต่มูลละเมิดนั้น ท่านว่าขาดอายุความเมื่อพ้น 1 ปี นับแต่วันที่ผู้ต้องเสียหายรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือเมื่อพ้น 10 ปีนับแต่วันทำละเมิด ทีนี้เรามาดูอุทาหรณ์จากคดีปกครองในเรื่องของการให้กรรมการตรวจรับงานรับผิดต้องใช้สิทธิ์ภายในเมื่อใด ในข้อเท็จจริงก็คือนายกอบต.เนี่ยเขามีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลังให้คณะกรรมการตรวจรับงานตรวจการจ้างก่อสร้างถนนรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนกรณีปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงก็คือไปตรวจรับงานโดยที่ไม่เป็นไปตามแบบรูปรายละเอียดนะครับแบบรูปรายการละเอียดและข้อกำหนดในสัญญาเป็นผลให้อบต.เนี่ยได้รับความเสียหายจากการอนุมัติจ่ายเงินค่าจ้างให้แก่ผู้รับจ้าง ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการตรวจการจ้างได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวแต่นายกอบต.ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์ ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นกรรมการตรวจรับเนี่ยนะครับเห็นว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าขาดอายุความไปแล้ว จึงฟ้องขอให้เพิกถอนคำสั่งเฉพาะในส่วนที่เรียกให้ตนรับผิดชอบ ทีนี้ศาลพิจารณาว่าอย่างไรนะครับ ศาลปกครองพิจารณาว่ากรณีที่จะถือว่าเกิดความเสียหายให้กับอบต.เนี่ยจะต้องถือเอาจากการเบิกจ่ายเงินค่าจ้างให้แก่ผู้รับจ้าง เนื่องจากว่าเมื่อไม่ได้ก่อสร้างถนนให้ถูกต้องตามสัญญา คณะกรรมการตรวจการจ้างก็ไม่อาจจะตรวจรับงานได้ นายกอบต.ย่อมจะอนุมัติเบิกจ่ายเงินค่าจ้างให้ผู้รับจ้างมิได้นั่นเอง เมื่ออบต.โดยนายกอบต.เห็นว่าผู้ฟ้องคดีไม่ต้องรับผิด แต่กระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วเห็นว่าต้องรับผิด ซึ่งอบต.ได้มีคำสั่งเรียกให้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนภายในอายุความ1ปี นับแต่วันที่หน่วยงานมีคำสั่งตามความเห็นของกระทรวงการคลังก็ตามแต่เป็นการใช้สิทธิ์เรียกร้องเมื่อพ้นอายุความ10ปีนับแต่วันที่มีเหตุแห่งการกระทำละเมิดก็คือวันที่อนุมัติจ่ายค่าจ้างตามมาตรา 448 วรรค 1แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คำสั่งเฉพาะในส่วนที่เรียกให้ผู้ฟ้องคดีรับผิดชดใช้เงินซึ่งเป็นการใช้สิทธิ์เมื่อพ้นอายุความดังกล่าวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับตรงนี้ก็เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 264/2565